สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการชงชา Black Tea กันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เตรียมชานะคะ ทั้งหมด 2 ซองนะคะ เตรียมน้ำอุ่นไว้นะคะ แล้วก็ตัดซองเทชาลงไป ซองที่ 1 นะคะ ในตัวของชาเนี่ยมีกลิ่นหอมลอยขึ้นมาเลยค่ะ สรรพคุณของชานะคะ ก็จะมีตัวช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดนะคะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของ ทำงานเหมือนแทนฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ด้วยนะคะ เหมาะกับคนไข้เบาหวานนะ รวมถึง เป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระค่ะ หรือเรียกว่า antioxidant นะคะ แล้วก็ยังมี เรื่องของ ช่วยลดระดับไขมันเลวในกระแสเลือดได้ด้วย เป็นไงบ้างคะเพื่อน คิดว่าแบบ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหม แล้วยังมีอีกนะคะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของรักษาสมานแผลในกระเพาะอาหารค่ะ ช่วย บล็อกไขมันได้ด้วยนะ เวลาเราทานอาหารประเภทไขมันเนี่ยก็จะช่วยย่อยอาหารประเภทไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยย่อยอาหารประเภทโปรตีนได้ด้วยค่ะ เวลาเราชงกับน้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ แล้วเราก็จะมาชงโปรตีนค่ะ เตรียม น้ำธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่โปรตีนลงไป2ซองนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทำการคนนะคะ ให้โปรตีนละลายนะ หลังจากนั้นเมื่อละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีชาแล้ว มีโปรตีนแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำแข็งค่ะ ใส่ไปในกระปุกนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อจะกินเป็น ชา เหมือนชาดำเย็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราชาดำแล้วก็ใส่นมโปรตีนเข้าไปด้วย ได้ทั้งประโยชน์จากโปรตีนนะคะ ถึง 20 กรัมเลยนะ โปรตีน 2 ซองนะคะ แล้วก็ได้ตัวของชาดำนะคะ ที่หอมมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเมนูที่ หอมอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ทำง่ายไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็ ปิดฝานะคะ จากนั้นนะคะก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้ชา แสนอร่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากชงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ Black Tea ชาดำนะคะ 2 ซอง บวกกับ นิวทรีโปรนะคะ 2 ซองด้วยกันนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆเลย anti aging นะคะ ก็คือทำให้ดูเด็กเซลล์อ่อนเยาว์นะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลได้ด้วยนะคะ ช่วยลดไขมันเลวได้นะคะ เรียกว่า LDL นะคะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย แล้วก็ช่วยทำให้หลอดเลือดหัวใจเนี่ยแข็งแรงอีกนะคะ รวมถึงต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ข้อดีของชาดำเยอะขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ ไม่จัดไม่ได้แล้วค่ะ หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ